สวัสดีครับพอดีเห็น สอบถามมานะครับในกลุ่มว่า ตรงนี้มันไม่สามารถขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น Elementor ได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ บอกว่าอยากได้มากกว่า 3 คอลัมน์นะครับทำยังไงเนาะให้เราไปกดที่ Edit with Elementor ตรงนี้นะครับ คอยเข้าโหลดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนแรกบอกว่าเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดู 2 วิธีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตรงนี้นะครับ เวลาเมาส์ไปวางเนี่ยเขาจะมีแถบสีชมพูขึ้นมานะครับ เราก็ duplicate ไปก็ได้ ตรงนี้ก็จะได้อีกแถวหนึ่งขึ้นมานะครับ สมมุติว่าได้อีกแถวหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องการมากกว่า 3 คอลัมน์นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ไปที่ตรงนี้มุมนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด duplicate ไปนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะ อยากได้กี่อันนะครับ ก็กดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ปกติแล้วเขาจะใช้เป็นพวก icon box มากกว่านะครับนี่อันไหนไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้นะครับนี่นะครับ คิดว่าน่าจะตอบคำถามนะครับ <laughs> เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะครับที่ถามเข้ามานะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ